นั้นเสด็จมา เกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์โดยยิ่ง ทรงทอแสงสว่างแห่งพระปัญญาอันประเสริฐ แสดงพระสัทธรรมเพื่อเกื้อกูลให้สัตว์นั้นได้พ้นจากทุกข์ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมด้วยเสียงกล้าวแด่พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ผู้ทรงเป็นดวงประทีปดวงเดียวในพุทธเขตสาม ผู้ทรงเป็นดวงตาของโลก ทรงประกาศแล้วซึ่งพระธรรมคำสอนอันหาประมาณมิได้ เป็นไปเพื่ออนุเคราะห์พรหมจรรย์ให้กับเหล่าสัตว์ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนได้ระลึกถึงคุณอันประเสริฐของอัครสาวกเบื้องขวา คือท่านพระสารีบุตรค่ะ ซึ่งได้กระทำกิจในมารดาให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์โดยเข้าถึงความเป็นพระโสดาบันค่ะ เป็นการกตัญญูที่บริบูรณ์พร้อม